กินนมแมวมันดี
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะผม วันนี้ก็มาดูอีกฟาร์มหนึ่งนะผมของสุริยาฟาร์มนะครับผม ก็ออกเหมือนกันนะผม ได้จักมือนะได้จักมือ
15มื้อเนาะ
15มือนะผมนี่ ได้ตัวเทิร์กคือกันครับ <laughs> ลูก CY นะครับผม ลูก CY ได้ตัวผู้นะครับ นี่ คุ้นอยู่ครับผม ตัวนี้แม่มัน แม่มันนะครับ แม่ตัวใหญ่มาก ตาดำนะผม เขาแหลม
บ่ขุดเขายามหามันเตอคนเขามันแบบแข็ง
<laughs>
แต่ว่าหาเป็นตัวแม่ก็ขุดออกมาทุกตัว
อืม
ยามมาส้นเฮาแม่นเขาเตอเฮาแบบ
แม่น <laughs>
เก็บอ่ะ
เจ็บแล้ว
เขามันดำเลือกเขามันแบบ
<laughs> ห่วงลูกเลย
มันหัวหลวงมัน
นี่นะครับผม
เจ้าสองตัวนี่คือกันเป็นยังสองตัว
<laughs>
มัน
หยอกกันเลย นี่
นอนอันนี้หลายอันเอิกเท้าแดงคือมันเกิด
นี่ ตัวแม่นี่ ตัวใหญ่มากครับผมนี่ ตัวใหญ่ สูง มัน160 บ่
มันเรื่องร้อย 50ไป
บ่ 150ไปๆโอ้ สูง
มัน เต็มสาวมัน ได้3 ปีเพื่อนโอ้ยห่วย2 ปีกว่า
2 ปี
ที่เขา 3 ปี
2 ขวบกว่านะผม 2 ขวบกว่า
2 ปี 2 ปีเดือนหนึ่ง2
ตัวนี้แม่สาวนะครับ
เดือนนี่ล่ะ มันสม มันน้องออกอย่างออกน้องได้
นี่
นี่ ที่เขาได้18 เดือนที่เกิดนะ
ตัวนี้ cy นะครับ มาดู cy ลูก cy นะครับ หัวโล้นนะครับ โดนถอดเขาไปแล้ว นี่ ใส่เมานะครับ ใส่เมา ตอนนี้ก็ให้100,000แล้วเนี่ย นี่งัวราคาแสนครับ มาเบิ่ง นี่ งัวราคาแสนครับผมนี่มาเบิ่งครับผม ลูก cy มีหลอดนะครับมีใบมีหลอดนะครับผมนี่ ขวบ ได้ขวบกว่าเนาะ ขวบกว่าแล้วบอกพ่อเตี้ย
13 เดือน
13 เดือนครับผม
13 เดือน
ขวบกับอีก1 เดือน นี่
แต่ว่าเรื่องนี้ช่วงนั้นสิบ่ตกไงว่าช่ว
<laughs>
งที่ลงหน้า
ครับ
ก็หน่อยว่านี่มันย้ายเส้นของว่าไก่
<laughs>
มันได้กินหยังเที่ยงเนี่ยแล้วส่งมาคนไหนมันห้องหมอหมอยคนนั้นเด็กเครื่องว่าเนาะ
อืม <laughs> หิวหิว
มันหิวแล้วมันคงมาไก่อันย่ายคงฝันอย่างไรวะ
อืม อืม นี่นะผมนี่ งัวราคาแสนครับนี่
ยายเป็นหมอมาไก่เลย
ตอนเอามา40,000 43,000ครับ ตอนนี้แสนแล้วนะเนี่ย <laughs> กำไรนะผม
จะไรก็เอาไว้ตอนนี้เนี่ยขายมัน
อืม
แต่อันนั่นคนว่าเนี่ยขายอยู่พอมาคนแต่ขายแล้วคงคนว่าสิเลี้ยงขึ้นแค่10
<laughs>
ตัวเนาะ
อืม
เห็นของไว้ทาแล้วงัวว่ามีว่ะ
<laughs>
แต่นี่ขายเมื่อไรก็เลยได้ว่า
เออ
ขายมามัน
การขายมันง่ายอยู่ดิ ยามซื้อติ
ย่างที่ซื้อมา
<laughs> นี่นะผม
มัน เดินได้ของเขาหมด ตัวน้อยๆผู้ใดก็ไปจูงซื้อของเขา
เป็นแม่พันธุ์นะครับผมนี่
เดี๋ยวหันในลูกไปเตามันก่อน
ลูก cy นะครับ มีแต่แม่มารนะวันนั้นนะแม่มาร
ไอ้ก็10เมียนี่ได้ขายมันปีละ5 2 ปีต่อ5ตัวมันซื้อเลย
โอเค <laughs>
เนาะ
แม่นครับ
มันขายทีละตัวนี่ขายว่าเฮ็ดหยังเบิดล่ะ
นี่คอกนะผม
เอาไหนจัก
คอกทำคอกเผื่อไว้แล้วนะอนาคตนี่
ที่
<laughs> โอเคครับ <laughs> ท่านผู้ชมนะผมคลิปนี้ก็ฝาก
ว่าเขาจะได้จัก20ได้20เมียน่ะดีแล้ว
โอ้ย อันนั้นบ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่แต่น้ำงัวนั่นน่ะ <laughs>
ผู้คนเจียมนี่ต้องรู้
อืม
ต้องระวังเลยคนเจียม ได้จัก
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ